รถตู้ฟรีดาวน์สภาพเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมด้านในได้เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งนะครับพร้อมรับงานรับส่งผู้โดยสารรับส่งชาวต่างชาติได้เลยม่านมีมาให้ครบทุกจุดแน่นอนจอกลางมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมใช้งานได้ตามปกติเลยนะ จอด้านหน้าทัชสกรีนนะครับผมเป็นจอทัชสกรีนติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะครับฝังมาให้เรียบร้อยขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับรถตู้ฟรีดาวน์คันนี้นะครับผม โทรมาหาบูมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะจับจองกันก่อนมาไวไปไวแน่นอนนะคันนี้ และโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันก็ยังมีอยู่นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองก็โทรหาบูมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นะครับผมและรับชมคลิปกันให้จบนะเดี๋ยวผมรีวิวรายละเอียดของตัวรถให้รับชมกัน โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้เอาไว้ให้พี่ๆได้ใช้งานหรือว่าเอาไปนำ นำไปใช้งานกับครอบครัวนะครับผมนะและวันนี้อยู่กันที่โกดังเก็บรถที่สามนะครับผมพามารับชม สต็อกรถตู้สักเล็กน้อยนะครับผมนะแล้วก็มารีวิวคันนี้เลยนะทะเบียนสวยๆแบบนี้ครับผมฮอนฮูกยอยักษ์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดจดป้ายฟ้าส่วนบุคคลมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานแน่นอนแถมคันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับได้เบาะหนังเบาะใหญ่ๆนะครับสามแถวเก้าที่นั่งมาแล้วด้วยพร้อมกับจอกลางนะครับผมแล้วก็มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยอีกต่างหากนะครับผมนะเป็นรถปลดประจำการมาแบบนี้เลยใช้งานไม่เยอะครับผมนะกำลังดี นะครับกับเจ้าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะครับผมนะรถเดิมๆจากโรงงานเลยสี silver ของแท้ทั้งคันครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของรายละเอียดของตัวรถนะครับผม เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับโคมไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใสแจ๋วแบบนี้นะครับผม อย่างที่พี่ๆเห็นกันบ่อยๆเลยตัวกระจังหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียม สองชั้นเส้นใหญ่ครับผมนะตามสไตล์โฉมกันดั้ม นะครับผมโฉมยอดนิยมของรถตู้ Commuter ไฟตัดหมอกมีมาให้ครับผมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมีมาให้ทั้งสองฝั่งของแท้ของเดิมของไทยโคอิโตะแน่นอนนะครับผม โอเคครับ มาดูกันต่อในส่วนของช่วงล้อกันบ้าง ช่วงล้อนะครับผม ได้เป็นล้อกระทะแล้วนะครับล้อกระทะเดิมๆจากโรงงาน รัดมาด้วยยาง Bridgestone เลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าใหม่มากๆครับผมดอกยางยังลึกๆแบบนี้เลยนะ ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับผมสภาพใหม่กริบ รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผม ภายภายในซุ้มล้อนะครับผมก็ถือว่าสะอาดสะอ้านน็อตไม่มีขยับเลยช่วงล่างเดิมๆนะครับผมตัวเบ้าโช้คเป็นแบบนี้เลยนะครับ อาจจะมีฝุ่นเกาะบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าทำความสะอาดได้ครับตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย เหลี่ยมสันของตัวรถครับผมสวยงามชัดเจนแบบนี้ครับผมไม่มีตำหนิรถไม่มีโดนมาไม่ช้ำแน่นอนไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผม อ่ะ อ่ะเห็นแวบๆแวะสักหน่อยแล้วกันสำหรับคันสีขาวนะครับผมนะสีขาวก็มีนะครับเกียร์ออโต้ออโต้มีหมดเลยนะเกียร์ manual ออโต้มีหมดเลยนะครับผมสีขาวก็สีเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันนะ คันนี้พิเศษหน่อยครับผมกลับมาที่คันเดิมนะทะเบียนฮอนฮูกยอยักษ์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมพิเศษหน่อยนะครับผม ตัวกระจกกันระยะมีให้ไล่ฟงไล่ฝ้ามีให้ไฟเบรกตัวที่สามมีให้เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมแต่ว่า คันนี้ ฝังเซ็นเซอร์ด้านหลังมาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ เพราะว่ารถตู้คันใหญ่มากมีเซ็นเซอร์คือครบคันครับผมแต่ว่าเดิมๆจากโรงงานไม่มีมาให้นะครับผมอันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมช่วยให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะด้านหลัง จอดเข้าซองสบายแน่นอนนะครับผมนะมีเซ็นเซอร์ฝังมาให้สองจุดด้วยกัน แบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของ part กระจกนะครับผมเป็นกระจกเดิมจากโรงงานมีโลโก้ทุกบานเลยนะครับผมนะแบบนี้เลย ดู ขอบประตูสักเล็กน้อยแล้วกันครับผมนะบานสไลด์ เวลาเปิดประตูไม่มีตกร่องครับผมใหม่กิ๊บแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันสวยงามไม่มีตำหนิครับผม มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าพิเศษขนาดไหน นี่ครับผม ภายในห้องโดยสารครับผมเกสตูมีมาให้เรียบร้อยครับผมเป็นหนังสีเทาแบบนี้ สวยๆเลยนะครับผม ไม่มีตำหนิใช้งานได้ตามปกติ นี่ครับผมแล้วก็ไฮไลท์เลย ติดตั้งจอกลางมาให้แล้วด้วยเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ติดตั้งมาให้แล้วแบบนี้เลยพร้อมไปวิ่งรับงานทัวร์นะรับนักท่องเที่ยวสบายๆเลยแบบนี้เพราะว่าได้เป็นตัวเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้ครับผมนั่งสบายๆเลยนะครับเบาะหนังไม่บุบไม่ยุบไม่ขาดแถมมีม่านม่านราวนะครับมีมาให้ครบทุกที่นั่งแล้วเรียบร้อยนะครับผมพวกอุปกรณ์ถังดับเพลิงที่ทุบกระจกมีมาให้ครบๆเลยครับผมพร้อมใช้งานแล้วคันนี้นะไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยสามารถเอาไปแต่ง วี ไอ พี ได้ด้วยนะครับผม บุผนังมาให้แล้วพื้นปูมาอย่างดีสวยงามนะครับผมคันนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมหรืออยากจะแต่ง วี ไอ พี ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะจอกลางมีให้แบบนี้เลย นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้ลืมบอกไปฟรีดาวได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของอย่าลืมโทรหาบูมนะครับผมรถตู้ก็ต้องโทรหาบูมเลยศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามครับผมนะ แอร์มีครบทุกแถวที่นั่งเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผม ให้ดูเม็ดอาร์คบริเวณขอบประตูสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ภายนอกก่อน ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ไม่มีรอยโป๊สีมาแน่นอนเรียงช่องไฟสวยๆแบบนี้ครับผมนะเห็นชัดเจน ซีลยางไม่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวแน่นอนนะครับผมใช้งานได้ตามปกติเลยตัวซอกประตูนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันเลยไม่มีรอยโดนประแจด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม สภาพเดิมกริบเลย นะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม เห็นชัดเจนนะเม็ดองเม็ดอาร์ค เป็นการรับประกันนะครับผมว่ารถไม่มีโดนมาไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับ ประตูบานสไลด์ นี่ครับสไลด์ทีเดียวสนิทแบบนี้นะครับผมใช้งานได้ตามปกติร่องบานสไลด์ไม่มีตกร่องแน่นอนนะครับผมนะ เปิดประตูทิ้งไว้แล้วกัน นี่ครับ สไลด์ง่ายๆเปิดปิด ตามสะดวกเลย นะครับผม มาต่อกันที่ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับผม ม่านราวมีมาให้มามีมาให้แล้วเหมือนกันนะแบบนี้เลยเป็นสีครีมนะครับผมสีเดียวกับตัวเบาะ สวยๆนะครับผมไม่ร้อนแดดแน่นอน เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับนั่งสบายๆแบบนี้ นะครับ คอนโซลสะอาดสะอาดครับสีไม่มีซีดนะคอนโซลคอนโซลเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเบาะตัวที่สามก็มีนะครับผมบริเวณด้านหน้า นะแต่ว่านี่พับให้ดูนะครับว่าสามารถเก็บของเก็บของได้นะวางของวางของบริเวณนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าครับผมฝั่งคนขับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เครื่องยนต์นะครับ ผมไม่ค่อยอยากเปิดให้ดูนะเพราะเกสตูจะล้ม ไม่เป็นไรไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเปิดด้านหน้าอย่างเดียวพอนะครับผมโอเคไปดูกันต่อบริเวณฝั่งคนขับเลย อ่าถ้าให้ดูใบสคบนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะไม่มีการขายเกินราคาอย่างแน่นอน คันนี้นะครับผมโอเค กระจกมองข้างลืมบอกครับผมสีดำแบบนี้อย่างที่รู้กันเลยอันนี้คือของเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะ รถจะสีอะไรแล้วแต่กระจกต้องเป็นสีดำอย่างสีขาวคันนั้นก็กระจกเป็นสีดำครับผมปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ โอเค ฝั่งคนขับก็มีตัวม่านราวมาให้เหมือนกันนะครับผมนะ ไม่ร้อนแดดอย่างแน่นอน โอเคมาดูบริเวณพวกตามซอกก่อนแล้วกันนะครับผมนะขอบประตูหัวน็อตต่างๆมีรอยโดนมาบ้างไหมนะครับไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะซีลยางแน่นๆเหนียวๆแบบนี้ แกะให้ดูเม็ดอาร์ก็คือเห็นกันชัดเจนแน่นอนนะครับผมแต่ว่าไม่แกะนะครับ <laughs> โอเค พวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะใช้งานน้อยมากดูได้เลยครับบริเวณขอบพวงมาลัยนะไม่มีการแตกลายงานหรือว่ารอยถลอกเลยนะครับถือว่ารถไม่ช้ำนะคันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนเบาะหน้าก็เป็นเบาะหนังด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะช้ำไม่ช้ำดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ดูได้เลยไม่ไม่ถลอกเลยนะครับผม ลายยังอยู่ครบชัดเจนลวดลายสวยงาม โอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยแล้วกัน นะครับผม และดู vision วิสัยทัศน์กันด้วย รวมถึงเลขไมล์นะครับผม นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผมโฉมกันดั้มแบบนี้อย่างที่รู้กันนะครับผม วิ่งเท่านี้ไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าโฉมนี้เป็นโฉมยอดนิยมเลยนะ ตัวฮิตเลยนะ วิ่งกันไปสี่ห้าแสนแล้วแน่นอน นะครับผม แต่คันนี้แค่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ แอร์ก็เย็นฉ่ำแบบนี้เลย แถมยังมีจอทัชสกรีนมาให้นะครับผม บริเวณด้านหน้านะ ใช้งานได้ตามปกติ น่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ไม่น่าจะได้นะ แต่ปรับขึ้นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ตามปกติเลยครับผมนะ มีซับมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะ แบบนี้เลย เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ตามปกติแบบนี้เลย นี่ เลือกอุปกรณ์การเชื่อมต่อได้ตามต้องการเลยนะครับผม ตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์ manual แบบนี้นะครับ แอร์ manual เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน เปิดแอร์แถวหลังได้ตามปกติครับผมนะมุมนี้เลย เย็นฉ่ำกันทุกแถวทุกที่นั่งแน่นอนนะ พวกรีโมทรีโมทมีมาให้ของเดิมแท้นะครับผม แบบนี้เลย นะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคร่าวๆนะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่าครับ กับราคาประหยัดฟรีดาวน์แบบนี้นะ นี่ครับ พร้อมรับงานพร้อมรับผู้โดยสารแน่นอนนะครับผมไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยสำหรับรถคันนี้ โอเคนะครับผม นี่ครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆกระจกปรับไฟฟ้าอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับ แผงประตูก็กระจกไฟฟ้าหนึ่งออโต้ แบบนี้เลยนะครับผมเดิมแท้จากโรงงานทุกชิ้นส่วนนะตำหนิไม่เจอเลยตอนนี้ผมกำลังพยายามหาตำหนิให้พี่ๆอยู่นะแต่ยังหาไม่เจอนะครับผม งั้นปรับเบาะให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกัน มือเดียวไม่ค่อยถนัด เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะคันนี้ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆครับดูด้านหน้ากันสักเล็กน้อยแล้วสรุปราคากันนะครับผม ต้องขออภัยพี่ๆนะที่ รีวิวติดๆขัดๆครับผมนะ ก็ได้ประมาณนี้ ไม่ค่อยเคลียร์นะครับเรื่องรถตู้ โอเคเดี๋ยวเปิด ฝากระโปรงด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะครับผม ไม้ค้ำมีมาให้ปกติสายไฟไม่ได้เดินใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลย เป็น part เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวเก็บของเหลวทุกชิ้นส่วนนะน้ำยาสีเดิมจากโรงงานเลยนะแบบนี้อันนี้ไม่มีตะไคร่ขึ้นเลยนะครับผมนะกรอบพลาสติกไม่มีกรอบแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับผม หัวน็อตไม่ขยับสักตัวมอกยังอยู่ครับผม สายไฟไม่มีการเดินใหม่นะตัวอินเตอร์คูลเลอร์ ไม่มีล้มสักแถวเดียวนะครับผมสภาพเนี้ยบๆแบบนี้เลย กิบๆเลยครับผมนะ ซีลทางมะพร้าวเห็นชัดเจนแบบนี้สวยงามครับผมนะน็อตฝากระโปรงมีแกะไหม อาจจะมีโดนมาบ้างนะครับผมอาจจะมีโดนรอยแกะมาบ้างนะแต่ว่าไม่ได้มีการทำสีแน่นอนตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด นะครับผม รถตู้พร้อมใช้งานได้เบาะหนัง สาม แถว เก้า ที่นั่ง จอกลางมีมาให้ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีครับผม พร้อมกับจอทัสกรีนด้วยนะ คันนี้ราคาสุดพิเศษเลยครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาคุ้มๆแบบนี้ แถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผม ผ่อนเบาๆแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับผม มาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษครับผม ถูกกว่าที่อื่น ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน สามจุดเก้าเก้า ดอกเบี้ยสุดพิเศษครับผม มาพร้อมกับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะครับ เอารถไปวิ่งใช้งานก่อน ไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของ โทรมาหาบุ้งก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม